เฮียมันยิงกูโอ้โหกูหน้ากูพังไปครึ่งเทป อุ้ยโอ้โหโต๊ะมึงไปแต่มาไอ้เฮียแม่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วไอ้เฮีย Peacekeeper แรงสัตว์
ยิงคนล้มไงมึงยิงคนล้มไง
มันยิงกู โอ้ย
มีคนมาใกล้ๆ เอกฮะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิได้เอาอยู่ อุ้ยเอาไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มีคนสแกนไอ้เวน ใช่ดิ มาแล้วนี่ เฮ้ยอยู่ไหนวะ บนนี้ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเหี้ยเพื่อนจะตาย เอกไปหลัง <laughs> เอก โอเคกูคราฟเลยแล้วกัน เฮ้ยโอเคเก็บแล้วใช่ปะ เหี้ยสวยงามมาก มาตายกันที่นี่อีกรอบ แล้วกูเอาเพื่อนลงอีกรอบนึง มึงป่าไปหามเลยเหรอเดี๋ยวไอเอกคุณต้องชุบมึงฝึกเพื่อนเนี่ย แล้วกูว่าค้ามึงอีกสิ หลายตัวหลายตัว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ช่วยหน่อย ไอสัตว์ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงข้างล่างนะ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่ได้ ข้ามมาได้ปะ แต่เพื่อนไม่รอแล้วปะกู โอเค อุ้ยจะตายแล้วเอกยิงมันหน่อยไอ้เชี่ย ดูเลือดมันดิ โอ้ยเหนื่อยสัตว์ไอ้สัตว์ตายชุบอย่างเดียวเลย มี จะล่วง หุย มันเจ็บจัดเลยว่ะ ใช่ หมด ยังข้างในยังหมด โอเค ข้างล่าง โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งจะล่วง เฮ้ยกระสุนกูหมดเองช่วยหน่อย เหี้ยยิงคนละตัวกันเดี๋ยว หลังกู จะแตกจะแตก ปล่อยเปิดประตูเปิดประตูปล่อย ปล่อยกูเปิดประตูให้ ฆ่าหมอ โอ้โหมันดักแล้วแหละไอ้เหี้ย จะตายตัวหนึ่ง ปาดไปไหนกะ จะตาย ตายแล้ว เฮ้ยดัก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  วิ่งก่อนวิ่งก่อนวงแม่งเจ็บ โอ้ยเหี้ยมันเยอะว่ะ เฮ้ยลุง หลัง หลัง ไม่รอดว่ะ เฮ้ยข้างล่าง อ้าวไอสัตว์ เอ้ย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  กี่ตัว โอ้ยกูล้มพอดี เออเอกเติมเติมเติมอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเติมไม่ก็เปลี่ยนเกาะ เอามากลับเหรอ โอ้ไม่โดน จะตาย เอกอย่าเพิ่งนะค่อยๆแง้ม เดี๋ยวเพิ่งกูช่วยลุงก่อน เฮ้ยมึงยิงที่เดียวกัน ก็แตก มีระเบิดมั้งน่ายัด น่ายัดจัดเลย เฮ้ย ลุง เฮ้ยด้านขวา มาแล้วเนี่ย
มีคนปากำไรมา ข้างหน้าเลยน่ะเจอเลย
เฮ้ยระเบิดไอสัตว์
ระวัง เชียร์เพื่อนโดนระเบิด โอ้โห มันใช้ปืน992กระบอกเลยเหรอวะ เออสวยโต๊ดเอามัน แปะ แปะหน่อยครับข้างหลังมีคนยิงมาอีกเร็ว
ปิด
ไอ้ที่นี่ใช้ข้างหลังมีคนยิงมาอีกข้างหลังมีคนมาอีก
เออรู้แล้วรู้แล้วกลับป่ะกลับ
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงกูมันยิงกูตายเลย
กูกลับละ
ไอ้เหี้ยไอ้แอดตัวที่ยิงกูแม่งเอา99มาสองกระบอกเว้ย แม่งลูกกูชุดแรกเสร็จแม่งเปลี่ยนปืนลูกกูได้ต่อเนื่อง ไอ้เหี้ย เอาจัด PCX ว่ะ ต้องอุ้ม PCX ซะแล้ววันนี้ ถึงบ้านเร็วแน่นอน
เอาตัวรอดเองนะเพื่อน
ได้เลยล่ะ คุ้มกันด้วย
ไม่คุ้มแล้วมันมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออเซอร์ซ่านักเซอร์ซ่านักเซอร์ซ่านัก
อยู่บนหัว
อุ้ย
เฮ้ยข้างในข้างใน
ไหนวะ มันมาเหรออ้าว อ้าวมาไงอ่ะ เฮ้ยขวา
หมด
เติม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  ค่ายหน่วยยังค่ายหน่วยยัง
มันชุบป่ะยังไม่ได้ฆ่า
โอเค ดูหลังให้อยู่ ไม่มี
เขาจะตายนี่
อ้าวใครอะ อ้าวใครอะ ข้างหน้าเรา เข้าหลังกันนะ
กูมากับมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้าระวัง แตกไปเลย
ยัง
วงแดกตายไปแล้วนะอะไรวะน่ะเหลือบ้านเหลือบ้านเหลือบ้านข้างหน้า ตัวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านระวัง ข้างหน้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาปะ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์
ล่วงไปดิสัตว์เรียบร้อยดิมาคนเดียวอย่างนี้ ล่าเลยตัวท้ายละตีสองตัวท้ายละ ในบ้าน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  เจ็บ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 
กูวิ่งข้างอ้อมหลัง
เดี๋ยวกูสลิงขึ้นมัน
มีหินบังอยู่
โอเค เฮ้ยมันยิงกูโอ้โหหน้ากูพังไปครึ่งเทป อุ้ยโอ้โหโต๊ะมึงไปแต่มาไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วไอ้เหี้ย Peacekeeper แรงสัตว์
ยิงคนล้มไงมึงยิงคนล้มไง
มันยิงกู โอ้ยอยากยิงกูจังวะไอ้เหี้ยนี่ เออ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง มันยิงคนล้มไง
อยากยิงคนลง
กูบอกแล้ว
พวกยืนถือปืนอยู่ไม่ยิงมันยิงกูคนกำลังยืน
อยากยิงคนล้มไม่หมดนี่
โอ้ยแต่มันแม่นพีคลิปอยู่นะพีคลิปแม่งโคตรแรงเลย
เออไอสัตว์โดนทีก็90 กว่าแล้วป่ะ
มันยิงกูจากระยะนอกวงไกลๆอ่ะไกลๆกูร่วงเลย
เฮ้ยมีคน
เข้าหัวไปดิ ไปเข้าวงเข้าวงตัวเข้าวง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 เฮ้ยหล่นแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยหล่นหนึ่งหล่นหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะล้ม
อยู่ไหน
อีกตัวอ้าวอยู่นี่อยู่นี่กูคานมันหล่นหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจ็บมาก
ข้ามมากูมากู
ไปชุบกูได้ชุบกูได้
อ่ะเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ไปเข้าวงเลยเข้าวงเลย
เดโวชั่นไอสัตว์ ต้องมี
มันมานะ
อ้าวตายห่าไปเลย
ตายห่าไปเลย อยู่ข้างบนดิ ก็แตก
ข้างบน ข้างหน้ามึงมีคน
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะตาย
มึงไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้โต๊ดกูกำลังไล่อยู่ เจ็บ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 เอาล่วงสอง เติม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  โอเคหมด
ข้างบนจะตายทิ้งขึ้นบนได้ปะ
ไหนวะ
บนเนี้ยมันจะตายอ๋อแต่มันน่าจะเติมแล้ววะ
กูมาละ
ไม่ไหวลงมานะไม่ไหวลงมาโอเค
โอ้ยเหลือหนึ่งเชี่ยเฮ้ยมันเติมเสร็จพอดีเลยสัตว์ ลองบนหัวลองบนหัว
เออเล็งอยู่ดูอยู่ มึงเข้าไปใต้ต้นอ่ะ
ไอสัตว์นี่ก็อยากยิงกูไม่หยุดเลยไอ้เฮียนี่ ไอสัตว์เดี๋ยวกูขึ้นไปยิงมันเดี๋ยวกูขึ้นไปยิงมันเดี๋ยว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิงจาก
ระวังบ้านบ้าน
พี30ไอ้สัตว์ ไป อ่ะขึ้น
ขึ้น
เฮ้ยลง ผิวไหวสัตว์
ข้างหลังอ้อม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  เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอ้ยโอ้กูเจ็บ
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ตาม เพื่อนจะล่วงอยู่โอ๊ยกูล่วงโต๊ะไปหน่อย
กูจะล่วง
โอเคเพื่อนดึงละ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอามาเอาสรุปล่อมันไม่ได้ปะวะ
อยากขึ้นไปล่อมัน
<laughs> ก็ผิวอ่ะ
มันหลบมันล้วงไม่หยุดเลย เดือดจัด ต้องขึ้นละ
ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้น
เพื่อนปักละเพื่อนปักเพื่อนปักอติเพื่อนปักอติได้หลังอติได้หลังอติได้หลังอติ
อุ้ยกูล่วงแย้วไอสัตว์เอ้ยไอ้ที่นี่มันคมจังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ล่วง ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเพื่อนดึงดิเพื่อนดึงเออ ล่วงหนึ่ง
ข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวกูขึ้นไปแอบยิงมัน
มันต้องลงมาดิ
กูขึ้นมาละ
ระวังโดนลูดนะจ๊ะ
นี่อะไรสัตว์โดนกูเหี้ย เดี๋ยวตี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 เดี๋ยวสองตีว่ะ
วาย
ล่วงอุ้ยเหี้ยไอ้กูกับตน อ้าวเหลือใครอ่ะ อันนี้นี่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 อ้าวไม่ใช่ว่ะ หลังกำแพงเนี่ย เจ็บแล้ว วู้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้างบนแม่งก็ผิวช้า
ลากเดโวชั่นสุดมันเลยว่ะ
เทวชั่นแม่งของดี
เฮ้ยผลประกอบการเราดีเกินไปแล้ววันนี้
สุดยอดเลยว่ะ
3แช่มเลยว่ะ อันนี้ต้อง save อันนี้ต้องสุดมันจังหวะไล่เฮียนั้นแม่งเปรตมากไอ้เฮียโดนคนอื่นเลาะหลังไม่หยุดเลยเฮีย
เออ